ส่วนเรื่องที่ทางทางยโสธรอันนั้นให้เรื่องกฎหมายเป็นคนจัดการศาลท่านจัดการผมไม่พูดอีกแล้วให้ให้ศาลท่านจัดการใครอยากอยู่ก็อยู่ไปแต่ถึงเวลาศาลท่านก็จะสั่งบายเซโลงัง
มาครับ พักเรื่องเบาสมองเบาเบาสมองจักหน่อยก่อนโอ้ยเบาเบาสมองว่าเตอันนี้ละแห้งหนักเลย <laughs> หนักก็เรื่องลูกอีก ถึงขั้นขึ้นโล่งขึ้นศาลแล้วตอนนี้เอา หลายๆเรื่องกับมาโหมกันนำเนาะ ว่าไผผิดไผถืกตัว ส่วน เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่าเพิ่นถืก เอฟ ซี ของ อ่าอย่างก่อของอีแม่ ก็ว่าทางพุ่นถืกอ่าก็แล้วแต่ แต่ว่าสำหรับข่อยนี่ ข่อยก็คิดอยู่แล้วว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นต้องถืกอยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นเป็นคนบ่เอาเปรียบผู้ใด เพิ่นเป็นคนบ่แบบว่าบ่สับปรับเพิ่นเป็นคนแบบว่าบ่กิ้งกอกบ่กลับกอก เพิ่นเป็นคนแบบว่าบ่บ่มีอคติกับไผ อ่ามันเปรียบเทียบได้ว่า ข่อยก็เลยเสียเพิ่นเปรียบเทียบกับเพิ่นเป็นปานไอ้นี่ล่ะพี่น้องเปรียบเทียบกับเพิ่นเป็นไอ้ พระเวทพุละนะเออเปรียบเทียบซื่อๆได้บ่แม่นว่าปานนั่นดอกพี่น้อง ปานพระเวทพุละพี่น้องเพิ่นใจดีหลาย แล้วกลับไปเบิ่งอีกฝ่ายนึงอ่ะพี่น้องกีดกันทุกวิถีทางกีดกัน แม้แต่โทรหาก็กีดกัน ส่วนอีป้า นะอีป้าจอ ที่เป็นแค่ป้า อยากมีสิทธิ์ในตัวลูกเขา เฮ็ดบ่เป็นผัวเฮ็ดบ่เป็นจังซี่บ่นะพากันเฮ็ดบ่เป็นบ่มีลูกอยากได้ลูกเขาบ่จังซั่นบ่เออก็เลยไปบล็อกเขาทุกช่องทางทั้งๆที่ตัวเองเป็นแค่คนนอกพี่น้อง ฟังไว้เด้อ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นแค่คนนอกเรื่องเฮี้ยนก็คือกันเจ้าของก็เป็นแค่คนนอก เรื่องเฮี้ยนที่มีประเด็นอยู่ดิบอกว่าให้ศาลตัดสินเนี่ยนะถ้าศาลตัดสินแล้วบ่อ่าถึงเวลานั้นก็บ๊ายบายอ่าเซโยอ่าไซโยนาระเซโลงังนั่นแหละเห็นบ่ไปออกไปสู่สิออกไปทางไหนก็ไปอ่ะนะ ตัวเจ้าของเป็นคนนอกบ่เป็นคนในเรื่องในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจักเรื่อง เรื่องลูกก็คือกันอยากได้ลูกเขาฮักลูกเขา ทั้งๆที่เขาเด้าออกมาเขาสีออกมาเขาเซิงออกมา เออเจ้าของเป็นคนนอกเด้บ่เป็นคนในเด้น่ะ คนที่เป็นคนในน่ะคือคือสองคนนี้คือสองไอ้สองผัวเมียนี่ อันนั้นก็อยากโอ้ยอยากสะระแน่อยากสิเอาชนะเขาเออทั้งทั้งที่เจ้าของเนี่ยมีลูกก็หลุดเห็นบ่น่ะเพราะว่าไม่อย่างเพราะว่าการกีดกันคนอื่นมันเป็นบาป เออการกีดกันคนอื่นมันเป็นบาปอยู่แล้วเออแม่นบ่ล่ะมันก็เฮ็ดให้เจ้าของบาปตืมมันตัว นี่แหละเด็กน้อยมันถึงบ่มาเกิดไง บ่ได้แซงนะข่อยบ่ได้แซงนะข่อยอยากให้เฮ็ดดี อยากให้ปฏิบัติดีอยากให้คิดดี ยิ่งมีอคติเท่าไหร่ตัวเองยิ่งจะเป็นบาปเป็นกรรมเท่านั้นข่อยสิบอกให้เด้อมันมีผู้ใดได้ดิบได้ดีย้อนอิจฉาริษยาหรอกขนาดละครมันก็ยังยังไอ้มีคนใน ตัวตัวอิจฉาริษยามันยังตุยไปตอนท้ายนะ แม่นว่าพี่น้องเออนั่นแหละ เอาออกจากเรื่องอีป้าจอก่อน มาเรื่องบ้านพี่น้อง หลายๆคนก็ใจจดใจจ่อวันที่สามสิบสิเกิดยังขึ้นได้ยินผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าจังซั่นว่าร้อยศาลตัดสินว่าซั่นเด้ ร้อยศาลตัดสินคันร้อยศาลตัดสินไอ้มันก็สิคือสิโดนแท้จังซี่น่ะมันคือสิโดนมันคือสินานแท้บอกว่าผู้ใดสิอยู่ก็อยู่ไป เอ่อ คันไอ้ถึงเวลาศาลตัดสินแล้วก็ต้องออกจังซี่น่ะ อ่า บางคนก็บอกว่าห้วยคือจังบ่ไล่แต่ตอนนี้โลด ให้เขาอยู่ยังกระดอกกระเดียแต่บ้านเจ้าของมันสิทรุดโทรมไปหน้าเด้จังซี่น่ะ ผมจากความหมายของผมเว้าไอ้ที่เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าว่าตอนนี้นี่ตอนนี้นะตอนนี้ สองสาม มื้อนี่ไผอยู่ก็อยู่ไปถ้าหมายศาลมาแล้วให้ออกไปให้เบิดจังซี่อาจสิเป็นจังซั่นเด้ แต่ว่าคันฟังอีกเที่ยนึงก็รอศาลหมายศาลตัดสินจังซี่น่ะคันผู้ใดไอ้อยู่ตอนนี้ก็อยู่ไปจนกว่าศาลสิตัดสินก็เป็นปีพุ่นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้เออถึงแม้ว่ากฎหมายใหม่สิออกมาพี่น้องกฎหมายใหม่ออกมาว่า เอ่อ ยังก็ล่ะศาล ศาลต้องตัดสินคดีให้รวดเร็ว อ่าให้ตัดสินคดีให้ให้เร็วให้รวดเร็ว อ่าเพิ่มขึ้น จากปกติแต่ละคดีนี่สาม สองปีสามปีมานี่ตัดสินคดีให้มันตัดสินภายในปีหนึ่งหกเดือนจังซี่พี่น้องศาลเพิ่นเขาให้ตัดสินเพิ่มขึ้นให้เร็วขึ้นนะครับพี่น้องบ่ให้คือจากแต่ก่อนแต่ก่อนมันแบบว่ามันมันโดนโพดเออพวกผู้ที่ทำผิดก็อยู่โดนไอ้สามปีสองสามปีสี่ห้าปีจังซี่น่ะรวดเร็วก็เลยมีกฎหมายใหม่ออกมาว่าให้ตัดสินให้รวดเร็วและยุติธรรมเที่ยงตรง รวดเร็วเพิ่มขึ้นให้เหลือประมาณห้าหกเดือนถึงหนึ่งปีแต่ละคดีพี่น้องอ่า อันนี้เขามันกระโดดพวกนี้สำหรับข่อยสำหรับพวกที่มาอาศัยอยู่เนี่ยพวกผู้ฮู้จักบุญคุณน่ะพี่น้องพวกที่มา แบบว่ายังล่ะ มาแบบมา ไอ้ มาอยู่บ้านเขาอ่านะมาอยู่บ้านเขาแล้วบ่ฮู้จักบุญคุณกินบนเรือนขี้บนหลังคาน่ะข้อยอยากให้พักออกไปพักใสไล่ส่งออกไปเลย เอออยากให้พักออกไปไล่ออกไปเลยข่อยข่อยเป็นคนบ่เป็นมีจิตใจบ่เมตตาพี่น้องข่อยก็เมตตากับหมากับแมวแต่ว่า ผมแบบว่ารู้สึกว่าบ่โอเคน่ะสำหรับกับพวกที่แบบว่า เฮ็ดแบบนี้น่ะสำหรับพวกที่กระทำแบบนี้แบบว่าเออ เฮ็ดแบบมองข้ามหน้าข้ามตาหรือว่าเฮ็ดแบบเอาเปรียบผู้อื่นจังซี่นะพี่น้องผมบ่โอเค เออหรือว่า ไอ้ให้เขาลอยเขามาสร้างไว้ที่เจ้าของแล้วก็สิอยากได้ของเขาจังซี่แหมพี่น้อง เออข่อยบ่โอเค นะ เออพวกที่เฮ็ดผิดเลยคิดว่าเจ้าของเฮ็ดถูกนี่เออ ข่อยอยากให้ไล่มันออกไปให้เบิดเลย นะบริวงบริวารของผู้ใดบางคนนั่นนะครับพี่น้องแม่นบ่อย่าให้อยู่ รอศาลตัดสินที่แน่ๆนะพี่น้อง ชนะอยู่แล้วกฎหมายนี่บอกว่านิติกรรมอำพรางนิติกรรมอำพรางส่วนมากจะใช้กับอ่ากับแม่กับลูกนิติกรรมอำพรางนะส่วนมากใช้กับคำว่าผัวเมียไม่ได้ครับ ฟังไว้ด้วยครับนิติกรรมอำพรางส่วนมากจะใช้กับพ่อแม่ลูกเออนั่นแหละแต่จะใช้กับผัวกับเมียหรือคนอื่นไม่ได้คำว่านิติกรรมอำพรางเพราะว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียทรัพย์สินตรงนั้นไปอยู่แล้วเออ เนี่ยพี่น้อง เบิ่งเอารอดว่าผู้ใดสิชนะแค่ซ้ำนี่นี่ก็โอ้ยนะบอกไปเลยแค่ซ้ำนี่แต่ก็ฮู้แล้ว เบิ่งว่าวันที่สามสิบแต่เพิ่นสิพากันไปอิหยัง นะเพิ่นสิพากันไปแบบ ขนทัพขนทีมกันไปบ่เห็นว่าไปไอ้ปิดวง ปิดวงวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้าอ่ะ <coughs> เห็นว่าพากันไปตึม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 แท้เอาก็บ่เป็นหยังนะสิขนพากันขนไปเท่าใดก็ขนไปโลดเพราะว่าทางนี้บ่เอาผู้ใดไปเอาแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจ้า แม่นบ่เอาแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปกับเอกสารอ่า พักใสไล่ส่งอันพวกคนนอกจะไปสารแหน่ได้เด้ออันพวกคนนอกนะเออ <coughs> อันพวกคนนอกที่อยากได้สมบัติเขาเนี่ยอย่าไปสารแหน่ได้เด้อ ให้เขาแค่สองคนนั่นแหละคุยกันนั่นน่ะอ่ากับผู้พิพากษากับศาลเท่านั้นแหละ เออไอ้พวกคนนอกที่อยากได้ของเขาน่ะอยากได้จนตัวสั้นเนี่ยอย่าพากันไป เอ่อสารแหน่อย่าพากันไปเสนอหน้าหลายสิบอกให้บ่แม่นบ้าพากันไปเอ้ยไม่ออกไม่ออกมันเป็นของในไอ้ลูกกูมันเป็นของลูกสะใภ้กูมันเป็นของไอ้น้องกูเศร้าคนนอกไปไกลๆไปไกลๆแม่นบ่ครับพี่น้องมาทางไหนไปทางนั้น <laughs>